สวัสดีครับเพื่อนๆรถไม่ติดแล้วนะครับ มาเอาน้ำเชื้อนะครับ รถไปไม่ได้นะครับ ช่วงเช้าๆรถเยอะ ถนนกำลังก่อสร้างตรงนี้นะครับ ทำเกาะกลางถนนนะครับ ผ่านไปผ่านมาไม่มีคนรู้จักเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางแยกนะครับ ไปทางซ้ายไปทางนี้นะครับ ก็ขึ้นไปถึงศรีสัชนาลัยถึงอุตรดิตถ์ได้เนี่ย ตรงไปนู่นก็ เข้าอำเภอสวรรคโลกนะครับ ไปนู่นก็ไปทุ่งเสลี่ยมนะครับ ทางเส้นนี้ก็ไปหมดที่เถินนะครับ ระยะทาง 90 โลนะครับ ถึงถนนสายซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ ลำปางเชียงใหม่กรุงเทพนะ ตรงนี้ก็มีรถเยอะนะครับ เอ้ย รถเสียนะครับ รถไม่ติดนะครับ ไปเอาน้ำเชื้อนะครับ ใครจะมารับเนาะ ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ